พอพูดถึง ชายแดนเนี่ยนะครับเรื่องของ เอ็ม โอ ยู ปีสี่สาม ปีสี่สี่เนี่ยนะฮะ พี่นัสเซอร์คิดเห็นอย่างไร นะฮะ ตอนนี้ก็มีอยู่สองด้านนะด้านดีและด้านเสียที่กำลังถกเถียง การลงประชามติ อย่างเนี้ยนะฮะ เราก็แถลงข่าวไปแล้วเราไปยื่นหนังสือกันแล้วใช่ไหมฮะว่า เรื่องของ เอ็ม โอ ยู ปีสี่สาม ปีสี่สี่เนี่ยต้องยกเลิกทันทีนะครับวันนี้เนี่ยผมผมพอ พอเห็นเค้าโครงว่าวันนี้เนี่ยรัฐบาลเริ่มเริ่มเริ่มจะไม่พูดถึงแล้ว อ่านะถ้าสังเกตนะจะจะเงียบนะครับ พี่นัสเซอร์ลอง ผมอยากให้พี่นัสเซอร์ชี้เรื่องของ เอ็ม โอ ยู ปีสี่สาม ปีสี่สี่หน่อย นะ
คือ คือผมจะไม่ชี้ว่าดีไม่ดีเพราะว่าพี่น้องคงคงฟังมาเยอะแล้วใช่ไหมครับหมายถึงว่าฟัง
ครับ
ตอนนี้ทีวีเกือบทุกทุกรายการของของทุกช่องด้วยนะพยายามเอาคนที่
ครับ
เห็นว่ายังต้องมี เอ็ม โอ ยู สี่สาม สี่สี่ มาอธิบายคู่กับคนที่เห็นว่าต้องยกเลิกเพราะนั้นแล้วพี่น้องไปหาฟังได้เพราะแต่ละส่วนมันก็มีเหตุผลคนที่บอกว่าให้ยกเลิกก็มองเรื่อง ประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นว่าตั้งแต่มี เอ็ม โอ ยู สี่สาม สี่สี่ ไทย เจอปัญหาแล้วเขมรไม่เคยยอมรับว่านี่คือปัญหา
ครับ
อ่าแล้วก็อ้างเรื่อง เอ็ม โอ ยู เอ็ม โอ ยู มาโดยตลอดแม้แต่ แม้แต่กรณีของการกระทบกระทั่งหรือสู้รบในรอบที่ผ่านมา อันนี้คือฝ่ายที่ที่มองว่าในเมื่อปัญหาเรื่อง เอ็ม โอ ยู เนี่ย มีแล้วก็เกิดยังเกิดปัญหาก็ให้ยกเลิกไปก่อนก็คือยกเลิกแล้วส่วนการดำเนินการการจัดการปัญหาระหว่างชายแดนเนี่ยก็ใช้กลไกทวิภาคีไปคำว่าทวิภาคีก็คือ
ครับ
ประเทศไทยกับกัมพูชาก็มาตั้งกรรมการขึ้นมาแก้ปัญหาเป็นเรื่องๆ
ครับ
อันนี้นี่ก็คือว่าในฝ่ายยกเลิกแต่ฝ่ายที่ไม่ยกเลิกก็อ้างเรื่อง เรื่อง การเสียเปรียบ ก็อธิบายหนึ่ง สอง สาม สี่ว่าเขมรก็จะเอาเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สาม สี่สี่ ที่เรายกเลิกไปร้องต่อศาลโลก แล้วก็ไปเอาเรื่องที่ เขมรจะได้ประโยชน์จากการที่เจรจาไปแล้วระดับหนึ่งอันนี้คือฝ่ายที่บอกว่าถ้าไม่จำเป็นก็ยังต้องคงรักษา เอ็ม โอ ยู ไว้ซึ่งผมคิดว่าอันนี้คือคือเรื่องที่คนไทย ส่วนหนึ่งนะผมไม่ชอบใช้คำว่าส่วนใหญ่ เราเราก็ไม่ต้องเข้าข้างตัวเองมากใช่ไหมเราใช้คำว่าคนไทยส่วนหนึ่งเริ่มตระหนักว่า ไม่มีดีกว่ามีใช่ไหม ไม่มีดีกว่ามีเพราะว่าสุดท้ายแล้ว กัมพูชามันก็ไม่เห็นมันยอมรับ เอ็ม โอ ยู สี่สาม สี่สี่ เลยหรือมันเคารพ เอ็ม โอ ยู สี่สาม สี่สี่ เลยมันละเมิดมันผิดสัญญามันผิดข้อตกลงมาหลายเรื่องก็พี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งก็เลยบอกว่าก็ยกเลิกไปแล้วก็ไปหากลไกวิธีการอื่นในการแก้ปัญหา แต่เมื่อ เมื่อเราเสนอเราในที่นี้ก็คือคปท.
ครับ
กองทัพธรรม รวมทั้งสปปส.ที่เราไปยื่นหนังสือให้กับตัวแทนรัฐบาลเมื่ออาทิตย์ที่แล้วคือวันวันอังคารใช่ไหมถ้าพี่น้องส่วนหนึ่งที่ไปร่วมแล้วก็ที่ฟังอยู่ทางบ้านเนี่ย เราไปยื่นให้กับ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกก็คือคุณภราดรปริศนานันทกุล ซึ่งเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกแล้วก็ยื่นให้กับโฆษก โฆษกสำนักนายก
ครับ
ว่าคปท.กองทัพธรรมสปปส.เนี่ยขอให้ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สาม สี่สี่ ทันทีภายใต้เหตุผลหนึ่ง สอง สาม สี่แบบที่เราทราบ ในขณะเดียวกันข้อเรียกร้องอีกข้อหนึ่งเราพูดถึงเรื่องที่รัฐบาลเนี่ย หลังจากที่นายอนุทินก่อนมารับ ก่อนมาถวายสัตย์รับตำแหน่งเนี่ยนายอนุทินพูดถึงเรื่องกระบวนการแก้ปัญหา เอ็ม โอ ยู สี่สาม สี่สี่ที่ที่กิจถามนะ
ครับ ครับ
ว่าก็ถ้าสมมุติว่ามันต้องยกเลิกหรือไม่ยกเลิกแบบที่เถียงกัน อนุทินก็ไปโยนเผือกร้อนให้กับ อาจารย์บวรศักดิ์วันโนซึ่งเป็นรองนายกฝ่าย
กฎหมาย
ที่ดูแลด้านกฎหมายนะครับอาจารย์บวรศักดิ์ก็บอกว่าก็ในเมื่อมันจะมีการเลือกตั้งอยู่แล้วใน ในอีก หกเดือนเพราะว่าเขาต้องประกาศอันนี้ไทม์ไลน์เขานะไม่ใช่ไทม์ไลน์ผม เขาบอกว่าเขาต้องประกาศ เลือกยุบสภาเนี่ยสามสิบเอ็ดมกราแล้วก็ หกสิบวันไอ ถึงจะมีการเลือกตั้งใช่ไหมก็ประมาณเดือนมกราประมาณต้นต้นเมษา
เมษา
ก็คือว่าไหนๆก็จะเลือกตั้งแล้ว เลือกตั้งรอบนี้ก็กาสองใบเหมือนเดิมหมายถึงสสนะ
ครับ
ก็คือสสเขตกับสสแบบบัญชีรายชื่อที่เราเรียกว่าปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยก็คือสองใบ ใบที่สามอาจารย์บวรศักดิ์บอกว่าก็ถามเรื่องรัฐธรรมนูญด้วย
ครับ
เพราะว่าเพราะว่านายอนุทินไปตกลงกับพรรคประชาชนให้ยกมือให้เขาเป็นนายกเนี่ยบอกว่า มาเป็นนายกแล้วพอยุบสภาต้องมีมาตรการหรือวิธีการในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
แก้ ครับ
อาจารย์บวรศักดิ์ก็บอกว่าก็ถามประชาชนเหมือนกันว่าจะให้มีการแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับไหม ยอมรับเนื้อหาไหมอ่ะนี่คือบัตรใบที่สาม บัตรใบที่สี่อาจารย์บวรศักดิ์ก็เลยแถมเพราะในเมื่อถกเถียงกันเรื่อง เอ็ม โอ ยู มาก ก็ให้ถามเลย
ถามประชาชน
ว่า ถามประชาชนเป็นประชามติ ว่าจะยกเลิกไม่ยกเลิกซึ่งข้อนี้คปท.กองทัพธรรมสปส.ก็เลยไปยื่นหนังสือที่ทำเนียบวันก่อนว่าเฮ้ย มึงจะมาถามประชาชนทำไมว่ายกเลิกไม่ยกเลิก เอ็ม โอ ยู เพราะก่อนหน้านี้ตอนมึงไปทำอ่ะ มึงไม่เห็นมาถามประชาชนเลยใช่ไม่ใช่พี่น้อง
<laughs> ใช่ไหม
แล้วเรื่อง เอ็ม โอ ยู มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมันเป็นเรื่องที่สลับซับซ้อนมันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบที่เรากาเลือกสสไง คือเรากาเลือกสสแม้เราจะ เข้าใจบ้างไม่เข้าใจไม่เข้าใจบ้างเรื่องนโยบายแต่เราจำได้ว่าไอ้นี่มันดีไม่ดีใช่ไหมหมายถึงว่าเราเลือกสสอ่ะเรายังจำได้ว่าไอ้ไอ้พรรคนี้มันดีไม่ดี เราถึงเลือกเราถึงกาแต่พอมาถามเรื่อง เอ็ม โอ ยู เนี่ยถ้ามันไม่เข้าใจถ่องแท้เนี่ย มันจะเป็น มันจะเป็นสิ่งที่ กลับหัวกลับหางอ่ะมันจะเป็นสิ่งที่ สิ่งที่ได้มันจะไม่ไม่คุ้มประโยชน์กับกับคำถามที่จะถามเพราะฉะนั้นแล้วคปท.ก็เลยก็เลยไม่เห็นด้วยกับการทำประชามติถ้าตั้งคำถามกับพี่น้องประชาชนในเรื่องยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม สี่สิบสี่ ที่ไปยื่นเมื่อ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาอันนี้คือประเด็นที่สองที่เราที่เราไปยื่นประเด็นที่สาม เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วว่าในบัตรในบัตรใบที่สามก็คือเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ
ครับ อ่า ที่ที่จริงที่จริงผมจะถามด้วยนะ
วันนี้ผมวันนี้อ่า อ่าเดี๋ยวผมพูดต่อไปเลย
อ่า พูดต่อเลยฮะ
วันนี้พรรคภูมิใจไทยออกมาพูดแล้ว ในสิ่งที่เราบอกว่าเราไม่เห็นด้วยกับการแก้รัฐธรรมนูญนะเราไม่เห็นด้วยกับการแก้ทั้งฉบับ พี่น้องเห็นด้วยกับการแก้ทั้งฉบับไหม พี่น้อง เอ่อ รู้ใช่ไหมว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่เขาชอบเรียกว่ารัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงอ่ะใช่ไหมเพราะว่าเราปราบไปได้หลายคนแล้วใช่ไหม อ่ะ เศรษฐาก็ได้จากอานิสงส์จากรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะอ่า
รัฐมนตรีหกศูนย์
อ่าปีหกสิบนี่แหละ
ครับ
อุ๊งอิ๊งก็ฉบับนี้
ครับ
อ่า พิชิตชื่นบาน อ่ะก็ฉบับนี้หลายคน
ฉบับนี้เหมือนกัน
รวมทั้งสสปวีนาป ปรินาสสราชบุรีก็รัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่เลี้ยงไก่ไงจำได้ไหม
อ่า
อ่าที่มีที่มีฟาร์มไก่อ่ะ ก็โดนจากตัวรัฐธรรมนูญแต่หลายคนโดน กำลังจะบอกว่าส่วนดีของรัฐธรรมนูญมันก็มี มาถึงรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะเราก็ต้องเอาส่วนดี แต่ไม่จำเป็นต้องไปแก้ทั้งฉบับ คือที่มาของแก้ทั้งฉบับต้องเรียนอย่างนี้ครับน้องกิต
ครับ
เรียนให้พี่น้องได้ทราบด้วย คือพรรคประชาชนเนี่ยเขาไปนิยามหรือหรือ หรือไป ไปมองว่าตัวรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันไม่ได้เกิดจากตัวแทนของประชาชนจริงๆมันเกิดจากกลุ่มบุคคล ที่มีท่านอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์เนี่ย ที่ถูกแต่งตั้งโดยพลเอกประยุทธ์ซึ่งเป็นคนที่ปฏิวัติรัฐประหารแย่ง ปฏิวัติอำนาจจาก รัฐบาลยิ่งลักษณ์
ใช่ครับ
ก็เลย ก็เลย ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นประชาธิปไตย การร่างรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นข้อกฎหมายสูงสุดในการบังคับใช้กับพี่น้องประชาชนต้องร่างโดยตัวแทนที่มาจากประชาชนนี่คือหลักคิดนะ หลักคิดของคนที่เสนอให้ให้ร่างใหม่ทั้งฉบับ แต่ทีนี้ปัญหาก็คือว่า เขาเสนอมาหลายรอบแล้วแต่ตัวรัฐธรรมนูญปีหกสิบเองก็เขียนชัดว่า หากจะแก้ทั้งฉบับไม่สามารถที่จะดำเนินการได้รวมทั้งให้มีรูปแบบสสลงสสรแบบที่เราได้ยินเนี่ย รัฐธรรมนูญเขาก็ตีความศาลรัฐธรรมนูญเขาก็ตีความแล้วว่าไม่สามารถทำได้ ต้องแก้ในสภาเท่านั้นหมายความว่าถ้าจะแก้ ก็ให้แก้เป็นรายมาตราคำว่ารายมาตราก็คือว่า อันไหนไม่ดีข้อ มาตราคำว่ามาตราก็คือข้อน่ะเหมือนเราอ่านหนังสือข้อหนึ่งข้อสองข้อสามอ่ะกฎหมายเขาเรียกมาตรา มาตราไหนไม่ดีก็ไปเสนอแก้แต่ยกเว้นสองสองหมวด รู้ป่ะหมวดอะไรที่เขาห้ามแตะ หมวดหนึ่งว่าด้วยเรื่องอะไร ฮะ ฮะ อ่าแล้วหมวดสอง ใช่หมวดหนึ่งว่าด้วยเรื่องชาติใช่ไหม ไอ้แบ่งแยกไม่ได้หนึ่งสองสามสี่แล้วก็หมวดสองว่าด้วยเรื่องพระมหากษัตริย์
อันนี้อันนี้อันนี้นิดนึงพี่
ก็คือ
ผมขอนิดนึงถามหน่อยหมวดหนึ่งหมวดสองนี่ที่จริงแก้ไม่ได้ใช่ไหม
ก็
ใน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 ระบบเลย
ใช่ใช่มันถูกมันถูกระบุ
ถูกระบุไว้แล้ว
แล้วก็ไม่มีใครอยาก คือที่ผ่านมาเนี่ย มันไม่ได้เขียนว่าแก้ไม่ได้นะเพียงแต่ว่าตัวสสหรือ นักการเมืองก็ไม่กล้าแตะนะ
ครับ
ยกเว้นบางพรรค บางพรรค ที่ พี่น้องไปดูเองก็แล้วกันว่าพรรคไหนผมอย่าให้ผมพูดบนเวทีก็พยายามอยากจะแก้แต่ว่าเมื่อตอนที่นายอนุทินไปตกลงเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
ตอนตอนจะให้ยกมือให้เขาก็บอกว่ายินดี ยินดีที่จะ ที่จะ แก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับแต่ยกเว้นหมวดหนึ่งหมวดสองพอพอเข้าใจไหมต่อให้กูยอมรับว่าจะแก้ทั้งฉบับแต่ก็จะไม่แก้หมวดหนึ่งหมวดสองคือไม่ไปแตะเลย
ครับ
ไม่ไม่ไปยุ่งเพราะฉะนั้นแล้ว จริงๆแล้วเรื่องนี้ผมคิดว่ามันยังต้องถกเถียงอีกหลายเดือน ไม่
ครับ
ไม่น่าจะเสร็จภายในก่อนเลือกตั้ง ต่อให้ถกเถียงกันยังไงนี่ผมเดานะ ผมเดาว่านี่ ค่อนไปทางปลายตุลาแล้ว ต้นพฤศจิกาหรือปลายพฤศจิกาเนี่ย จะมีการ โยนหินเรื่องรัฐธรรมนูญถี่ขึ้น วันนี้เขาเริ่มแสดงแล้วพรรคภูมิใจไทยเริ่มออกมาแถลงโฆษกพรรควิธีการของนักการเมืองเขาก็เขาก็จะแสดงไม่กี่อย่างหรอกให้พรรคแสดงก่อนให้โฆษกพรรคแสดงให้ผู้บริหารพรรคแสดงสักพักเขาก็จะโยนมาที่
อืม
ข้างหลังเราเนี่ยทำเนียบให้คนในทำเนียบแสดงให้คนที่มีบทบาทได้พูดสักพักเขาก็จะโยนไปที่เกียรติกายให้เกียรติกายพูดให้เกียรติกายแสดงเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อแสดงกันให้เห็นเยอะๆแล้วก็จะโดนวิพากษ์วิจารณ์ในสื่อ
สื่อ
สื่อมวลชนเอามาพูดนักวิชาการเอามาพูด
ประชาชน
แล้วสุดท้ายแล้วมีพี่น้องอยู่ตรงไหน มีพี่น้องอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไหน
ไม่มีไม่มีใช่ไหม หลายเรื่องที่พูดมาทั้งหมดมีพี่น้องหรือยัง
<laughs>
ยกเว้นแสดงเองใช่ไหม
ส่วนส่วนมากแสดงเอง
อ่ะ อ่ะแล้วที่เรากำลังทำนี้เราแสดงเองใช่ไหม เราต้องแสดงเองสิ่งที่เราทำวันนี้ เราแสดงภายใต้สิ่งที่กฎหมายให้เราแสดงภายใต้ที่เราคิดว่าเป็นบทบาทภาระหน้าที่ของเราไง การมีส่วนร่วมทางการเมืองไง การมีส่วนร่วมในการตรวจสอบไง เพราะมึงไม่ได้ให้บทบาทกูเรื่องอื่นกูก็ต้องตรวจสอบ ถ้ามึงทำดีกูก็ไม่ตรวจสอบถ้าทำไม่ดีก็ต้องตรวจสอบภายใต้สิ่งที่รัฐธรรมนูญให้ นี่คือนี่คือสิ่งที่เราต้องยึด ยึดเป็นหัวใจแล้วก็เราก็สามารถตอบคำถามได้ทุกคนที่ถามว่าเฮ้ยมึงไล่อุ๊งอิ๊งเสร็จแล้วทำไมมึงยังไม่กลับวะ ก็ไอ้พวกหานี้มันยังทำ
<laughs>
อะไรแบบไม่เป็นชิ้นเป็นอันไม่อยู่ในร่องในรอยเลยใช่ไหม
ครับ
มีหลายเรื่องที่ยังไม่อยู่ในร่องในรอยมีหลายเรื่องที่ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันมีหลายเรื่องที่ส่อว่า จะออกนอกลู่นอกทางด้วยหน้าที่ประชาชนแบบเราก็ต้องตรวจสอบทวงดุล เพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่าถ้าเราแม่นในหลักการว่า เราตรวจสอบ รัฐบาล เราตรวจสอบผู้มีอำนาจรัฐ เราไม่ใช่ผู้ผู้ใช้อำนาจรัฐนะหน้าประชาชนไม่ใช่ผู้ใช้อำนาจรัฐนะ ผู้ใช้อำนาจรัฐมีใครบ้างครับ มีรัฐบาลกับข้าราชการใช่ไหม ใช้อำนาจรัฐตามกฎหมายประชาชนเป็นผู้ได้จากสิ่งที่เขาใช้ถ้าเขาใช้อำนาจรัฐในทางที่ดี มีประโยชน์กับพี่น้องประชาชนเราจะประท้วงเขาทำไมใช่ไหม เราส่งเสริมแต่วันนี้ สิ่งที่เขาใช้เนี่ยมีบางเรื่องมีบางอย่างมันไม่สอดคล้องมันไม่ได้เป็นประโยชน์กับประชาชน ย้อนกลับไปดูเหมือนที่ผมพูดมาหลายๆเรื่องเมื่อกี้ไงพอเราเห็นแล้วเรามองว่าเรื่องเหล่านี้มันจะเกิดปัญหาเกิดผลกระทบเราเลยมาชุมนุมเราเลยมาเรียกร้องเราเลยมายื่นหนังสือเราเลยไปร้องต่อปปช เราเลยไปร้องต่ออัยการ ถ้าเขาทำหน้าที่ดี เราคงไม่ไปทำหน้าที่แทน แต่เมื่อเขาทำหน้าที่บกพร่อง ทำหน้าที่ไม่เต็มกำลังความสามารถเป็นหน้าที่ของประชาชนในรัฐธรรมนูญเขาก็เขียนนะว่าประชาชนมีสิทธิ์ในการปกป้องและรักษาชาติ
ครับ
พูดยาวไปไหม
ไม่ยาว
อ๋อโอเค
เนี่ยต้องต้องเจาะแบบนี้นะฮะผมว่าเป็นเรื่องดีบางบาง ประชาชนบางท่านก็อยากจะอยากจะรู้เหตุผล นะฮะว่า หลายๆเรื่องที่พี่นัสเซอร์พูดเรื่องของ ชายแดนเองนะครับเรื่องของ เอ็ม โอ ยู ปีสี่สาม ปีสี่สี่เรื่องของ การแก้รัฐธรรมนูญนะฮะว่าทำไมพวกเราถึงไม่อยากแก้ก่อน เพราะมันเกิดเหตุบ้านเมืองอยู่ตอนนี้นะครับ เรื่องอื่นที่จะแก้ปัญหาเนี่ยมันมีเยอะนะเรื่องชายแดนอย่างเนี้ยเริ่มต้นจากเรื่องชายแดนเรื่องปากท้องประชาชนเรื่องเศรษฐกิจนะครับนี่นี่สมควรทำเลยนะครับไม่ใช่เรื่องแก้รัฐธรรมนูญคุณจะเอาแก้รัฐธรรมนูญคุณพูดแก้รัฐธรรมนูญมาทั้งปี และไม่ได้แก้อะไรนะนอกจากแก้ผ้าเท่านั้นแหละถูกต้องไหมฮะนะครับแล้วก็ อีกเรื่องอ่า
คือ คือคือเสริมนิดเดียวครับ
กับ
พี่น้องต้องพี่น้องต้องอย่าลืมว่า นักการเมืองอ่ะเขาต้องเอาสิ่งที่เขา เขาไปอธิบายกับผู้เลือกตั้งได้ง่ายที่สุด เขาเรียกว่า voter หรือผู้เลือกเขาอ่ะ ผู้เลือกเขาเนี่ยเขาเขาเดาใจได้แล้วว่าผู้เลือกเขาเนี่ยต้องการแก้รัฐธรรมนูญใช่ไหม เขาก็ต้องบอกว่าภารกิจเขา ในอีก สามสี่ เดือน ห้า เดือนข้างหน้าคือภารกิจในการทำรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ พรรคที่ยืนยันแข็งขันที่จะแก้เขาก็จะเอาสิ่งนี้ไปใช้ในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง เหมือนกันบางพรรคที่วันนี้เริ่มออกมาแล้วแม้จะเป็นพรรคที่ก่อนหน้านี้บริหารประเทศแบบเฮงซวยและสร้างปัญหานะ
ครับ
แล้วก็สร้างปัญหามาให้นายอนุทินและพี่น้องประชาชนด้วยนะ ก็เริ่มบอกว่าจะเข้ามาเข้ามาใหม่ แต่เขาก็บอกว่าจุดแข็งเขาเขาจะมาแก้ปัญหาเศรษฐกิจหนึ่งสองสามสี่สองสองนายกเขาแก้ได้ยัง เขาบอกว่าเขาจะกลับมาแก้ใหม่ปัญหาก็คือว่านักการเมืองมันก็จะเอาเรื่องเหล่านี้แหละมาอธิบายเพราะฉะนั้นแล้วถ้าพวกเรา คิดว่าเรื่องเหล่านี้ยังไม่มีความจำเป็นเราก็ต้องพูดเสียงดังพูดให้มันหนักแน่นพูดให้ได้ยินว่าปัญหาเรื่องรัฐธรรมนูญยังไม่จำเป็นณเวลานี้เท่ากับปัญหาเรื่องปากท้องของพี่น้องประชาชนเท่ากับปัญหาชายแดนที่กำลังวิกฤตอยู่ณปัจจุบัน ความมั่นคงของประเทศ หนึ่งสองสามสี่เราก็ต้องกล้าพูดรวมทั้งผมคิดว่าปัญหาใหญ่ ใครอาจบางคนอาจจะมองข้าม หรือบางคนอาจจะบอกว่าก็ไม่รู้จะทำยังไง แต่ว่าเราก็ต้องมีวิธีการเราก็ต้องไปหาวิธี ถ้าเรามองแบบยอมจำนนตื่นเช้ามาแล้วก็ท่องกับตัวเองว่าก็ไม่รู้จะทำยังไง บ่ายแล้วก็จะพูดว่าก็มันเป็นแบบนี้ นี่เขาเรียกว่าคนแบบยอมจำนนใช่ไหม ใช่ป่ะ ก็ไม่รู้จะทำยังไง เราก็จะท่องอยู่อย่างเงี้ย แล้วพอวันเลือกตั้ง ก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่ฉันก็เลือกไอ้คนที่ฉันไม่อยากได้อะ ทำไมเราไม่แสดงให้เห็นว่า กูก็จะทำแบบที่กูคิดนี่แหละ แบบที่กูคิดว่าคนแบบมึงไม่สมควรจะเป็นตัวแทนประชาชนอีกแล้วใช่ไม่ใช่พี่น้อง ก็กาไม่เลือกมันไง อ่ากาไม่เลือกมัน ตื่นเช้ามาต้องคิดว่ากูจะต้องเปลี่ยนแปลง ตื่นเช้ามาก็ต้องคิดว่าประเทศมันจะเป็นยังไงหนึ่งสองสามสี่ คิดเองคนเดียว เดี๋ยวอาจเขาอาจจะบอกว่าเพ้อเจ้อก็ต้องบอกกับเพื่อนบอกกับพี่น้องว่าเฮ้ย ท่องคำว่าก็ไม่รู้จะทำยังไงไม่มีประโยชน์นะ แต่ต้องคิดด้วยกัน หาทางออกด้วยกัน ไม่ได้บอกว่าต้องมาประทุชุมนุมประท้วงนะ แต่ถ้าเราช่วยกันคิดช่วยกันหาทางออกประเทศมันมีทางออก